สามนาที
ที่
วันนี้เรามีอะไรบ้าง
Present สามนาที
บ้างเนี่ย
ก็มากับคอลเลกชันของ Bvlgari ครับ คอลเลกชัน Serpent ครับผม ก็เนี่ยที่มาเปิดงานเปิดไฟวันนี้ด้วย ก็มีทั้งกำไลแหวนแล้วก็สร้อยเลยครับผม อันนี้ก็คือมีพี่กาด ยืนจ้องแล้วนะ
แต่ละชิ้นมันมีความหมายอะไรยังไงอะพี่มิว
อันนู้นว่า
ก็ด้วยสัญลักษณ์ของ Bvlgari ครับผมก็จะเป็นรูปงูหรือว่า Serpent หรือว่าอสรพิษเนี่ยครับผมก็จะเป็นธีมที่ผสมกับ high jewel ด้วย ก็จะมีเพชรประดับ อันนี้น่าจะประมาณ สิบสาม ล้านได้นะ
อืม
ตัวนี้
พอใส่สิบสามล้านข้อมือแล้วมันมีความแบบ มือมือมือเป็นยังไงบ้าง
ยังไงอะ
มีความระมัดระวังครับท่านนี้
เออ
ก็เสียวๆเหมือนกันกลัวเพชรหลุด
เออ
สิบสามล้านนี่คือแค่
ใช่อันนี้แค่อันเดียวครับ สิบสามล้าน
แล้วทั้งตัว
ที่คอที่คอก่อน
ทั้งตัวน่าจะรวมกัน ยี่สิบกว่า
เออที่ที่คอประมาณสิบล้าน
เออ
ใช่ ที่คอประมาณ อันนี้เท่าไหร่ห้าอันนี้แหวนอีก
ห้า อ๋อแหวนอีก
คือตอนนี้คือเดินไปไหนมาไหน
อ๋อพี่กัด
ไม่สามารถเป็นส่วนตัวได้
มี พี่กาดเดินตามเมื่อกี้เข้าห้องน้ำพี่กาดผมฉี่พี่กาดก็ฉี่ด้วยครับ
เอ
<laughs> จริงอยากได้บ้างไหมมิว
อ
อะไรนะครับ
อุ้ยอุ้ย
ต้องอยากได้สิครับผม
<laughs>
ไปใส่ก็เท่ๆดี
เออขอ
อันไหนที่เรารู้สึกว่าแบบในเครื่องประดับทั้งหมดที่แบบ
หนึ่งคน เออ
สนใจมาก
สนใจเหรอ ก็ถ้าใส่ง่ายหน่อยก็เป็นแหวนครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัวกำไลหรือว่าสร้อยแบบนี้อาจจะต้องใส่ออกงาน อันนี้ก็อาจจะพอแบบใส่ไปไหนมาไหนได้บ้าง
อืม
แวบๆครับ
ชอบไหมคะคอลเลคชันนี้
อุ๊ยชอบสิครับผม ก็อย่างที่บอกไปเป็นตัวที่เป็นสัญลักษณ์ของ Bvlgari ด้วย ก็หลังๆเนี่ยก็จะเริ่มมีคอลเลกชันที่เป็นรูปงูเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ที่ผมชอบคือความเป็นเกล็ดครับผม ถ้าดูดู detail ดีๆอะ
อืม
เกล็ดสวยมากนี่
แล้วจริงๆต้องดูที่สีมาสีเขียวเหนียวซับมาสำหรับเราตารางวันของเรา
วันนี้ได้วันนี้วันพฤหัสสีเขียวได้อยู่
อ๋
<laughs>
แต่ห้าม
อ
เออ
แต่ห้ามใส่วันเสาร์
เออ
เออ
พี่มิวถามอีกเรื่องนึงถามเรื่องโปรไฟล์จอ
อ้าวถึงเรื่องนี้แบบ
เรื่องโปรไฟล์จอดำเหรอครับ
ดำ
ช่วงน่าจะเดือนที่แล้วใช่ไหมครับผม
เออ
ก็ตอนนั้นเนี่ยเหมือนรู้สึกว่าเราอะค่อนข้างจะเอาใจไปอยู่กับ Social มากเกินไป
อืม
แล้วก็ช่วงนั้นเสพ Social เยอะมากๆ ก็เลยรู้สึกว่าลองมา Social Detox ดู
อ๋อคือเบรก
ใช่ คือคือเบรกการเล่น Social ซึ่งอุ๊ยดีดีมากๆเลยนะ มันทำให้เหมือนแบบเขาเรียกว่าเหมือนจิตใจเราอะโฟกัสกับหลาย ๆ อย่างได้เพิ่มมากขึ้นด้วย แล้วก็หลุดจากตัว
ย้อน
Social ได้ครับ
ย้อนกลับไปอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเราต้องดีท็อกซ์แล้ว
ตอนนั้นก็เอาจริง ๆ ก็ด้วยความที่เราเป็นคนที่อยู่ข้างหน้านะ มันจะทำให้มีคอมเมนต์หลาย ๆ อย่างเนี่ยเข้ามาเยอะมาก ๆ แล้วบางบางอย่างก็อาจจะแบบเอาออกจากใจไม่ได้อะ เพราะว่าพอเราเป็นนักแสดงด้วยเป็นศิลปินด้วย เหมือนเวลาที่เราต้องไปทำการแสดงครับผม บางทีเวลามันมีอะไรที่มันอยู่ในใจอะ อืมมันจำเป็นต้องเคลียร์ออก
อืม
แต่ว่าพอเคลียร์ไม่ได้ก็รู้สึกว่ากระทบกับงานเหมือนกัน
อืม
มัน
ก็เลยรู้สึกว่าลองโดยลอง detox ดู
อืมแต่ก็
นั่นแสดงตลอดเวลาเราเก็บความรู้สึกไว้เยอะๆเลยเหรอมิวเวลาเจอ
ใช่ครับ ก็อาจจะด้วยเรื่องเรื่องบทบาทในการแสดงด้วยบางทีเวลา cut ก็ cut ไม่หมดนะ แล้วหลาย ๆ อย่างที่กระทบกับใจเราอะ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามเลยคอมเมนต์ด้านลบมันมีผลมากแค่ไหนสำหรับมิว
ก็ถ้าเราจิตใจช่วงไหนแข็งแรงนะก็จะไม่ค่อยเป็นไรแต่ว่าถ้าช่วงไหนจิตใจแบบก็บอบบางอะมันก็จะโดนอะไรพวกเนี้ยเข้ามาแบบทำให้เรารู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจเยอะเหมือนกัน
อืม อืม แต่ที่ผ่านมาพี่มิวก็เชื่อว่าตัวเองมีภูมิคุ้มกันมากพอ
ใช่ใช่ครับ
แต่พอนั้นอันนึงมันโดนแล้วมันก็รู้สึกว่า
ใช่แต่มันก็จะมีจะมีช่วงที่รู้สึกว่าใจเราไม่แข็งแรงเหมือนกันนะบางทีมันต้องบอกว่าหลายๆคนที่รู้สึกว่าดูคนเนี้ยดูเข้มแข็งจังเลยบางทีเขาอาจจะต้องการแบบคนที่รับฟังเขาบ้างเหมือนกัน
แล้วพอดีท็อกแล้วเป็นยังไงบ้างใช้วิธียังไงบ้าง
อุ๊ย ก็ตอนนั้นค่อนข้างจะค่อนข้างจะเขาเรียกว่าตัดฉับเหมือนกันครับก็รู้สึกว่าเฮ้ย
หักดิบ
อยากทำเออหักดิบโอ้โฮ
เออ
นึกคำตั้งนาน
<chuckles> ใช่
<chuckles> หักดิบเหมือนกันครับผมก็ตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าเลิกเล่นเลยลบแอปทิ้งอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องเห็น
เออลบลบทิ้ง ๆ เลย
ลบทิ้งเลย
ทั้งแพลตทั้ง
แล้วเดี๋ยว
แพลตฟอร์มมาไหน
ก็เดี๋ยว
สีฟ้า
ก็สีฟ้าสีฟ้าแล้วกัน
อา
เออ
เพราะว่าบางทีแบบเผลอๆเล่นมือถือก็กดปุ๊บอ้าวเข้าไปดูแล้วอะไรเงี้ยเออมันก็ไม่ดีเหมือนกันก็เลยตัดสินใจลบเลยแต่ถ้าแนะนำก็อ่าอาจจะแบบใช้การแบบค่อยๆเลิกดีกว่าตัดฉับอาจจะแบบ
อา เจอไปเลยอา เออ
โหดร้ายไป
ตกใจเออใช่
แล้วณวันนี้มันมันฮิวใจขึ้นมาไหม
ดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นเยอะมากๆเลยครับตอนนี้
อืมแล้วอย่างนี้จะตั้งรับยังไงในเมื่อปีหน้าบทบาทการเป็นนักแสดงมันจะเข้มข้นกว่าการเป็นศิลปินแล้วนะ
ใช่อันเนี้ยคิดว่าอาจจะต้องปรึกษา acting coach หลายๆคนเพิ่มด้วยครับผมเพราะว่าบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเอาออกแล้วอะแต่ถึงเวลาจริงเอาไม่ออก
อืมไม่งั้นพี่ถามเลยแสดงว่าทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องการแสดงมันรวมผสมกันไปโดยที่ไม่รู้จะจัดสรรอะไรก่อนใช่ไหม
ใช่หลายๆหลายหลายๆครั้งบางทีเราคิดว่าไม่เป็นแต่พอเรามาตกตะกอนจริงๆอะมันเป็นอยู่มันมันมันมีความที่แบบเอาเรื่องบางอย่างจากในที่การแสดงมาด้วยเอาเรื่องบางอย่างจาก
อืม
social ต่างๆมาปนไปปนมาปุ๊บ
อืม
ตัดไม่ออกปุ๊บอ้าวพังหมดเลย
อา
ทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าต้องต้องตัดให้ได้อะ
มันดิ่งถึงขั้นไหนอะ
ดิ่งถึงขั้นไหนเหรอครับก็มีแบบเออก็ช่วงก่อนหน้านั้นคือด้วยความที่เราเป็น burnout อยู่ด้วยไงมันทำให้หลายๆอย่างมันเป็นโดมิโนอะพอแบบจะเหมือนแบบเราจิตใจเราอ่อนแอจาก
อืมเรา
burnout อยู่แล้วแล้วพอเจอ
อา
bad comments เข้ามาหรือว่าอะไรหลายๆอย่างที่เอาไม่ออกปุ๊บอะมันก็เลยแบบพังเป็นโดมิโนเลย
การที่ไป ไปคุยกับหมอเนี่ย มันทำให้เราดี ดีขึ้นไหมว่างี้
ดีขึ้นครับเพราะว่าทางคุณหมอเนี่ยเขาก็จะรับฟังเราโดยที่เขาไม่ได้ตัดสินอะไรอะเพราะบางทีเอาพูดตรงๆนะบางทีเราไปปรึกษาคนนั้นคนนี้ปุ๊บ
อืม ๆ
เขาเขาจะมีแบบมี bias ของเขาว่า
อาไม่
เอ่อมีปักธงของเขาว่าแบบเขารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยถ้าเป็นเขาจะเป็นยังไงถ้าเรื่องเนี้ยเขาเป็นยังไงบ้างแต่ว่าคุณหมอเขาจะเป็นกลางมากๆเลยก็เหมือนรับฟังเราเรื่อยๆ
<unintelligible> อย่างเคสของพี่มีต้องใช้ยาช่วยไหม หรือว่าแค่ได้ระบาย ได้คุยกับหมอได้ได้ heal ใจแล้ว
อ๋อของผม
อะไรเงี้ย
ของผมยังยังอยู่ใน phase ที่ยังพูดคุยกันอยู่
ก็คือเข้าไปเคลียร์
อืมเคลียร์
ใช่ยังยังไม่ได้แบบถึงขั้นใช้เคมีใช้ยาอะไรเงี้ยครับผม
อา อา
แล้วณวันนี้กลับมากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เออ กับ
กลับมาเหรอตอนนั้นอะถ้าหมดถ้าหายถ้าหายไปสักเจ็ดสิบแปดสิบ
ก็สิ
ตอนนี้ก็อาจจะกลับมาประมาณสักห้าสิบแล้วเหลืออีกนิดหนึ่ง
อา อะฮะ
ณวันนี้กลับมามันมีเป้าหมายหรือว่าตั้งยังไงให้มุให้มองยังไงให้รู้สึกว่าไม่ให้มันเป็น
ก็ไม่ ไป เออไม่มาเออ
แบด
ก็ตอนนี้ก็มาใส่ใจเรื่องงานเพิ่มมากขึ้นครับเราอะ โชคดีที่ได้เข้ามาอยู่ในกองที่น่ารักมากๆ
อืม
ทั้งตอนนี้ทั้งช่อง เจ็ด ทั้งช่องวันเลย ทั้งสอง อุ๊ย ไมค์เต็ม เลย
<chuckles>
ทั้ง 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 ทั้งสองกองคือน่ารักมากๆครับ แล้วแบบ อะ อย่างช่องวันเนี่ยเราอยู่ในกลุ่มคนที่เขามีความสามารถมากๆ แล้วเขาตั้งใจในการทำงานมากๆ แล้วเหมือนเราได้รับสิ่งเหล่าเนี้ยเข้ามาอยู่ในตัวเราด้วย แล้วแบบโอ้โฮยิ่งมีไฟในการแสดงเลย พอเราโฟกัสเรื่องการแสดงอย่างเดียวปุ๊บมันก็เลยแบบตัดหลายๆอย่างได้
มิว แต่แน่นอนการ การเป็นนักแสดงอะไรก็แล้วแต่ มันก็ต้องมีคอมเมนต์ไม่ดีเข้ามา
ใช
จนได้เออ
่ๆ
แล้วเราเตรียมตัวตั้งรับกับมันยังไง?
ก็ด้วยความที่เราก็มีมีประสบการณ์ทั้งดีและไม่ดีแล้วนะครับผมก็เริ่มเริ่มรู้ว่าจะต้องทำยังไงบ้างตอนนี้ครับก็เอาพูดพูดพูดตรงๆนะทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าไม่ต้องไปใส่ใจอะ
อืม อืม
อาเออ
มันช่วยแต่ถึงเวลาทำได้ไม่ได้ก็แล้วแต่เพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่รู้ว่าต้องทำยังไงแต่บางทีมันก็ทำไม่ได้บางทีเผลอก็รู้สึกว่าต้องหักห้ามใจมากขึ้นแล้วก็มีมีสติเพิ่มมากขึ้น
อืม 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 อืมไม่งั้นพี่ถามมิวมองบวกหรือว่ามองมองความเป็นจริง
อืม
ปัจจุบันน่ะมองความเป็นเอาจริงที่ตลอดมาก็มองความเป็นจริงแหละแต่ว่าบางทีก็อาจจะเผลอไป negative เยอะหน่อย
ความเป็นจริงทำร้ายเรา
เออ เออมาเออ
ใช่ความเป็นจริงมันช่างโหดร้ายขนาดนี้
<chuckles> แต่ยังไงเราก็ ignore มันไม่ได้เหรอมิว คือแบบว่า เออมองข้าม
ใช่คำว่า ignore บางบางบางทีมันแบบเราต้อง move on ก่อนมันอาจจะไปถึง phase นั้นได้ครับผมอาจจะต้องเจอเรื่องบางอย่างก่อนแล้วถึงจะไป ignore ได้เพราะเราผ่านความรู้สึกนั้นมาแล้ว
โอเคครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
อุ๊ย
มิว ไอ้
ไม่กี่
คอนเทนต์จริงจังจังเลยอะ
เออ ใช่ วันนี้เราคุยกันจริงจังมากเลยมิว
<chuckles> คุยจริงจังจังเลย